ดานี่ อัลเวสเตรียมขึ้นศาลคดีล่วงละเมิดทางเพศ ดานี่ อัลเวสครับอดีตกองหลังของบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมชาติบราซิลนะครับเตรียมตัวจะขึ้นศาลครับเพื่อจะพิจารณาคดีที่สเปนในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากเจ้าตัวโดนข้อหาล่วงละเมิดทางเพศนะครับซึ่งแบ็คขวาวัย สี่สิบ ปีครับต้องใช้เวลาอยู่ในคุกโดยประกันตัวออกมาไม่ได้นะครับนับตั้งแต่ถูกจับกุมไปในเดือนมกราคมนะฮะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยโดนกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศครับในไนท์คลับเมื่อเทศกาลปีใหม่ปีที่แล้วนะครับซึ่งอัลเวสครับให้การว่าหญิงสาวคนดังกล่าวก็สมยอมที่จะมีเซ็กด้วยครับหลังจากที่ปฏิเสธเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวคนดังกล่าวไปแล้วแต่ว่าหญิงเนี่ยสมยอมนะฮะซึ่งอัยการของแดนกระทิงนะครับก็ต้องการให้อัลเวสเนี่ยโดนลงโทษจำคุกเป็นเวลานานถึง เก้า ปีนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังให้มีการกักบริเวณเขาด้วยหลังจากพ้นโทษมาแล้วก็ต้องจ่ายค่าปรับอีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโรนะครับศาลในเมืองบาร์เซโลนาครับตั้งข้อหากับอัลเวสบอกว่านี่คือเป็นคดีที่ร้ายแรงมากแล้วก็ตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมครับแล้วก็ตัดสินใจภายหลังว่ามีหลักฐานเพียงพอต่อการพิจารณาคดีนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าอัลเวสเนี่ยจะติดคุกแบบโทษเนี่ยกี่ปีเพราะว่าโทษสูงสุดเนี่ยคือ เก้า ปีเลยนะครับอัลเวสเนี่ยเป็นแบ็คขวาระดับโลกอีกหนึ่งคนครับผ่านการเล่นให้ทีมชาติบราซิลบาร์เซโลนาแล้วก็โอ้โหหลายๆทีมนะฮะแล้วก็เพิ่งจะเล่นให้ทีมชาติบราซิลครับในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะและเหตุการณ์นี้ก็มันเกิดขึ้นหลังจากบอลโลกจบครับบราซิลตกรอบปุ๊บอัลเวสก็เที่ยวฉลองต่อที่สเปนแล้วก็มีคดีอื้อฉาวนี้เกิดขึ้นนะฮะซึ่งหลังจากเจ้าตัวมีคดีครับสโมสรของเขาปัจจุบันเนี่ยอย่างทีมขับยูนิเวอร์ซิดานาซิองนาลนะครับสโมสรในเม็กซิโกเนี่ยก็ยกเลิกสัญญาทันทีหลังจากที่มีการจับตัวเข้าไปนะฮะก็เดี๋ยวต้องตามมาต่อครับว่าดานี่ อัลเวสครับอดีตแบ็คขวาขวัญใจของใครหลายคนเนี่ยจะผิดจริงหรือไม่แล้วถ้าผิดจริงจะต้องโทษคุกเนี่ยนานกี่ปีนะครับแล้วก็เรื่องราวจะเป็นอย่างไรกันต่อก็ต้องติดตามกันแต่เรื่องราวสมัยนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูครับเพราะบางเคสเนี่ยนักฟุตบอลติดคุกฟรีก็มีมาแล้วนะฮะโดนยกเลิกสัญญาฟรีก็มีมาแล้วเหมือนกันดังนั้นคดีนี้ก็ต้องรอดูการตัดสินครับว่าผิดจริงหรือว่าโดนใส่ร้ายก็เดี๋ยวว่ากันต่อนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ